โยข้างมุกพ้องอ่ะ
เฮ้ยบันไดไทยแต่ข้างๆ
อ้าว
วันนี้มา ดูรถจักรยาน แต่งท่อครับ ใส่ท่อด้วยมีโช้คอัพด้วย แต่งแบบ อาร์มยาว
แค่มือหนึ่งเอง
แต่งได้อย่างสวยงามเลยครับ
เขาแต่งเอง
มีท่อมีปลายท่อด้วย เขาทำให้ลูกชายเขาขี่ครับ มีโช้คมีอะไร ขี่สบายมากเลยคนขี่ก็บอกว่าขี่สบายมากเลยครับ แต่งซิ่งนะครับ อาร์มยืดเลยนะครับนี่ ใส่ ดิสเบรกหน้าด้วยใช่ไหม ใส่ดิสเบรกหน้าด้วยโอ้ แต่งได้อย่างดูดีเลยครับ
เคยกรุ๊ปเนี่ยเนาะส่งตัวแก
เคยกรุกเนี่ย
ตกตะเตรว มือสอง
ดีไซน์สวยงามมากครับ
ที่เฮ้ยนะ หมดตังค์กินเดียว
นี่ครับ
โอ้ยเพี้ยนเนาะมั้ง โน่นข้างหลังโน่น ไม่เหรอ
ฮะกัดเอ้ยเต้
ข้าววันนี้
เอา
เย็นไม่กินบ่
ขี่ให้ดูหน่อย ขี่ไปบ้านเลยแหละ เอา โอ้โหนี่ครับ ตาแกเป็นคนขี่มาครับ พอดีขี่ รถออกมาในหมู่บ้านก็เจอรถ จักรยาน ซิ่งก็เลย ขอถ่ายเขา เป็นคุณตาเขาก็ที่เขาขี่มาซื้อของครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มารีวิวรถจักรยานซิ่งครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ